โดนมัดตัวขนาดนี้ยังกล้าปฏิเสธอีกนะจ๊ะท่านผู้ชมครับในช่วงกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับที่กรุงเทพมหานครเนี่ยท้องฟ้ามืดมนมากเลยนะฮะไม่ใช่ว่าหมอกลงแล้วแบบมันมืดหมดนะแต่เป็นมาจากฝุ่นละอองขนาดเล็กที่มีชื่อว่า PM2.5 ฮะต้องบอกว่าหลายพื้นที่ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นพื้นที่วิกฤตนะครับเพราะว่าเป็นสีแดงสิ่งนี้นะครับจึงมีหลายคนตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วควันเหล่านี้เนี่ยหรือว่า PM2.5 นี้เนี่ยมาจากไหนมีข้อมูลชี้ชัดทางวิทยาศาสตร์นะครับบอกว่าควันเหล่านี้ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากการเผาในพื้นที่โล่งจากฝั่งประเทศกัมพูชาฮะจากการรายงานล่าสุดของข้อมูลจากดาวเทียม NASA พบว่าตั้งแต่วันที่ 10 มกราคมเป็นต้นมาพบจุดความร้อนในกัมพูชาครับมีการขยายตัวอย่างรวดเร็วโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยพบมากถึงวันละ 3,000 ถึง 4,500 จุดต่อวันนะครับซึ่งพื้นที่ที่มีการเผาหนาแน่นที่สุดนะครับจะอยู่ที่บริเวณลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่างและพื้นที่การเกษตรทางตะวันตกของกัมพูชาซึ่งติดกับชายแดนไทยอย่างไรก็ดีครับเมื่อมาเปรียบเทียบกับจุดความร้อนในไทยเนี่ยจะอยู่แค่ 200 ถึง 500 จุดเท่านั้นต้องบอกว่าสัดส่วนเนี่ยต่างจากเพื่อนบ้านมหาศาลแน่นอนฮะและกลุ่มควันเหล่านี้เนี่ยก็มักจะเคลื่อนตัวตามกระแสลมเข้าสู่ภาคตะวันออกและภาคกลางของประเทศไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้หลายคนนะครับอาจมีคำถามว่าแล้วทำไมฝุ่นจากกัมพูชาเนี่ยถึงมาที่กรุงเทพประเทศไทยส่วนหนึ่งเป็นเพราะลมมรสุมครับและส่วนหนึ่งเป็นเพราะสภาวะอากาศปิดโดยลมส่วนหนึ่งนะครับได้มีการเปลี่ยนทิศทางจากลมตะวันตกกลายเป็นลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งพัดโดยตรงเลยฮะจากพื้นที่เกษตรของกัมพูชามุ่งหน้าตรงๆครับถึงกรุงเทพมหานครอีกส่วนหนึ่งเป็นเพราะกรุงเทพครับเกิดสภาวะอากาศนิ่งหรือปรากฏการณ์อุณหภูมิผกผันหรือ inversion ทำให้ฝุ่นที่ถูกพัดเข้ามานะครับบวกกับฝุ่นรถในเมืองหลวงเนี่ยถูกกักขังอยู่ในระดับที่ต่ำและไม่สามารถลอยตัวขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศได้ดังนั้นนะครับกรุงเทพมหานครเนี่ยจึงตกในสภาพที่เหมือนกับมีฝาชีครับวางครอบเอาไว้อยู่นอกจากนี้นะครับข้อมูลจากเว็บไซต์ชื่อดังนะครับและภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยยังระบุชัดเจนว่าควันดังกล่าวเหล่านี้ได้ลอยข้ามพรมแดนอย่างชัดเจนในขณะเดียวกันครับกรุงเทพมหานครเนี่ยได้ยกระดับมาตรการเฝ้าระวังโดยประกาศเขตเฝ้าระวังมลพิษในหลายเขตเช่นเขตหนองจอกเขตบึงกุ่มเขตสาทรเขตคลองเตยโดยแนะนำให้ work from home ด้วยนะครับตามมาตรการสาธารณสุขรวมไปถึงมีการแจกจ่ายหน้ากาก N95 และเปิดคลินิกมลพิษในโรงพยาบาลเพื่อรองรับผู้ป่วยที่มีอาการทางเดินหายใจแน่นอนครับมาถึงจุดนี้หลายคนอาจมีคำถามว่าอ้าวแล้วท่าทีของกัมพูชานั้นเขาเป็นยังไงบ้างเมื่อไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก็พบนะครับว่าจากประเด็นที่พบว่ากัมพูชาเนี่ยมีการเผานั่นเผานี่เยอะแยะไปหมดทำให้เกิดควันจำนวนมากแล้วก็มุ่งหน้าโดยตรงมาที่กรุงเทพมหานครเนี่ยนะฮะก็พบว่ากัมพูชาได้ออกมาปฏิเสธโดยวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมาฮะกระทรวงสิ่งแวดล้อมกัมพูชาได้ออกแถลงการตอบโต้รายงานข่าวจากฝั่งไทยอย่างเป็นทางการโดยฝั่งกัมพูชาบอกนะครับว่าการที่ไทยบอกว่าควัน PM 2.5 ที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครหรือว่าในประเทศไทยเนี่ยมาจากฝั่งกัมพูชานั้นจัดว่าเป็นการขาดหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนโดยกัมพูชาระบุนะครับบอกว่า ค่าฝุ่นต่างๆที่สูงขึ้นในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยมาจากกิจกรรมภายในของประเทศไทยเช่นการจราจรที่หนาแน่นโรงงานอุตสาหกรรมการก่อสร้างและก็ส่วนหนึ่งมาจากสภาวะอากาศที่ปิดขังมลพิษเอาไว้ทำให้อากาศเนี่ยไม่สามารถขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศได้นอกจากนี้นะครับทางกัมพูชายังระบุว่าค่าฝุ่นที่บริเวณชายแดนเนี่ยเป็นแค่สีเหลืองเองนะเป็นระดับปานกลางสิ่งนี้ทำให้กัมพูชาครับไม่เชื่อว่ามวลอากาศเหล่านั้นจะส่งผลกระทบที่รุนแรงถึงขั้นทำให้กรุงเทพเนี่ยเกิดวิกฤตได้อย่างไรก็ดีครับเมื่อไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก็พบว่าเรื่องฝุ่น PM 2.5 ที่กรุงเทพหรือว่าในประเทศไทยเนี่ยนะครับไม่ได้เผชิญแค่ในประเทศไทยเท่านั้นแต่ในกัมพูชาเองเนี่ยก็เผชิญเรื่องราวแบบนี้เหมือนกันอย่างเช่นในช่วงเดือนมกราคมปีที่แล้วหรือว่าปัจจุบันนี้นะครับพนมเปญเนี่ยก็เคยติดอันดับเมืองที่มีมลพิษสูงที่สุดในโลกเป็นอันดับต้นๆจนรัฐบาลกัมพูชาต้องออกมาประกาศเตือนให้ประชาชนงดกิจกรรมกลางแจ้งและผุดนโยบายครับที่มีชื่อว่าท้องฟ้าสีครามเพื่อประกาศบังคับใช้กับการเผาในพื้นที่โล่งและภาคการเกษตรอย่างค่อยเป็นค่อยๆไปเป้าหมายคือจะบังคับใช้เต็มรูปแบบในปี 2570 แต่เขาก็บอกนะครับว่ากัมพูชาเองเนี่ยก็มีอุปสรรคเหมือนกันนะนั่นคือวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวบ้านเกษตรกรโดยเฉพาะพื้นที่ห่างไกลนั้นนะบางครั้งก็บังคับใช้ได้ยากก็นี่แหละครับเรื่องราววุ่นๆของฝุ่น PM 2.5 นะฮะท่านผู้ชมนะครับดูคลิปนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อแสดงความคิดความเห็นกันได้เลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าคอมเมนต์กันอย่างสุภาพและสร้างสรรค์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ